Bm and Porsche สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันครับ
เล่นของเล่นไดโนเสาร์
ว้าวนี่วันนี้เราจะมาเล่นแข่งของเล่นไดโนเสาร์นะครับนี่เป็นไดโนเสาร์ Battle Platform เป็น เหมือนกับเกมการต่อสู้เกี่ยวกับของไดโนเสาร์นะครับซึ่งการแข่งขัน แล้วก็มีพี่เดียมาร่วมอีกแล้ว เวลามีพี่เดียมาจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับการแข่งขันต่อสู้อย่างนี้กันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องตัวนี้กันก่อนครับว่าเขามีอะไรบ้างครับพี่เบม
เอาให้แกะแบบแกะแบบ
โอ้ นี่เขาเล่นได้กี่คน
สอง
อ๋อมีสองเล่นได้สองคนนะอีกคนนึงนี่เขาเชียร์ครับ นี่เขาจะมีไดโนเสาร์แบบนี้เลย
ก็มีให้ทาหน้าด้วยเหรอ
นี่แล้วก็มีลูกอย่างนี้นะครับน่าจะเป็นเหมือนปืนยิงไดโนเสาร์อย่างเงี้ย นี่ด้านหลังนะ นี่ด้านหน้านี่จะมีที่ตัวแป้นยิงลูกปืนนะครับนี่ก็เป็นฐานไดโนเสาร์ มาเดี๋ยวเรามาแกะออกจากกล่องกันเลยดีกว่าครับมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง
ไปกันเลย
นี่เราแกะของเล่นออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่
นี่เขาจะมีไดโนเสาร์ให้เรา2ถุง
สองถุง
แล้วก็ลูกปืน
หนึ่ง
2ถุงนะครับก็คือคนละฝั่งแล้วก็ตัวนี่ปืนนะครับ
ปืนนี่กด
นี่จะเป็นแบบกดยิงๆใช่ไหม
เราจะใส่เข้าไปในนี้ ไม่ต้องใส่ถ่านแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วเราก็ยิงมันก็จะกระเด็นออกมา
น่าจะเอาลูกปืนเข้าในรูใหญ่ๆนี่นะ
ใช่
นี่แล้วก็สนามนะครับอันนี้เขาจะมี ข้างในอ่ะมันจะเป็นเหมือน
พลาสติก
ไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเราให้เนี่ยตรงนี้จะมีรูให้อยู่
เนี่ยไดโนเสาร์อะครับก็จะมีรูให้เสียบลงไปที่ฐานเลยนะ
ถ้าลูกปืนมันโดนตรงนี้ไดโนเสาร์ก็จะอัดน่าจะเล่นออกมา
ถ้าลูกปืนอ่ะยิงอ่ะ แล้วโดนตัวฐานไดโนเสาร์อะครับมันน่าจะโดนกระเด้งออกมาจากสนามตรงเนี้ย
ใช่
กระเด้งนอนขึ้นมาครับ นี่แล้วพอลูกปืนยิงเสร็จแล้วเขาก็จะไหลมาตามนี้นะ
แล้วก็ใส่
แล้วก็กลับมาที่นี่
แล้วก็ reset แล้วก็ reset
นี่เขามีไดโนเสาร์ให้หลายตัวอยู่นะครับถุงหนึ่งอ่ะ
8 ตัวเลย
อันนี้วางได้8ตัวฝั่งหนึ่งวางได้8ตัวนี้มี4ตรงนี้4ก็คือฝั่งหนึ่งฝั่งละ8ตัวนะครับ
ใช่
มาเดี๋ยวเรามาทำการประกอบกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลย
อันนี้เราได้ประกอบอุปกรณ์ทุกอย่างเข้าไปหมดแล้วนะครับ
ใช่
นี่เราประกอบปืนเข้าไปแล้วนะ นี่แล้วไดโนเสาร์แต่ละตัวสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ นี่หลากหลายเลยมี Triceratops ด้วย
มีนี่คอยาวกับทีเร็กซ์ด้วยมี
มีเหมือนสไปโนมีคอยาวด้วยครับ
คอยาว นี่เหมือนกัน
นี่มีตัวนกด้วยนะ ทิแรนโนดอนอะไรพวกนี้ก็มีหลายตัวเลย
ทีเล็กสีชมพูด้วยนะ
ไหนทีเล็กอยู่ไหนครับ
นี่
อ๋อนี่โอ้โห ทีเล็กหวานแหววเลยครับ เนี่ยแล้วตะกี้เราลองมีทดสอบยิงดูนะครับ
ใช่
เดี๋ยวพี่เบมลองทดสอบยิงอีกทีหนึ่ง นี่ใส่ลูกไปแล้ว
โอ้ย
ยิงเข้าไปมันก็จะ ไปโดน ตรงเราต้องให้โดนตรงนี้เดี๋ยวปาให้ดูก่อนเนี่ยต้องให้ลูกกระสุนน่ะ ยิงขึ้นเนินนี้นะครับแล้วมันจะมาโดนไอตัว เข็มของไดโนเสาร์ตัวเนี้ยแล้วไดโนเสาร์ก็จะล้ม มันก็ไม่โดนง่ายนะโดนยากอยู่เหมือนกันนะครับไหนพี่เบมยิงให้โดนหน่อย โดนได้เปล่า
ต้องเล็งเล็งเล็ง
โอ้โหมีแค่ โอ้ย
โดนยากอยู่นะ
ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เพราะว่ามันต้องให้ขึ้นเนินตรงนั้นนะครับ พอขึ้นเนินได้อะแล้วมันจะไปกระแทกตัวไดโนเสาร์จะล้ม
อุ้ย
อุ้ยไม่ได้เลยครับเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้มันสั่นน่ะ
โอ้ยแค่สั่นเฉย
โอ้โห ยิงไปหลายลูกแล้วไม่โดนเลยครับ
ๆหมดแล้วล่ะกระสุนนะ12 ลูก
โอ้ย โดนเต็มๆเลยล้มเลยตัวนี้ มาเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเริ่มทำการแข่งขันนะครับระหว่างพี่ BM และพี่เดีย และตะเกียเรามีลองทดสอบอีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถใส่
ใส่เข้าไปทั้งหมด
ลูกกระสุนใส่เข้าไปได้ทั้งหมดเลยนะครับเราจะยิงรัวได้ปุ๊บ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 ไม่ต้องมาคอยใส่ทีละลูกนะ มาทีเนี้ยกระสุนมีทั้งหมด12ลูกใช่ไหมครับ
ใช่ฝั่งละ12
ใช่
เราจะให้ฝั่งหนึ่งได้ยิงก่อนนะและดูว่า
ใส่ทั้งหมดนี่
ไดโนเสาร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจะล้มไปกี่ตัว แล้วคราวนี้ก็มาดูของอีกฝั่งหนึ่งยิงนะครับ
ใช่
มาเป่ายิงฉุบกันดูครับว่าใครจะได้ยิงก่อน
ยางยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ
ยัง
อ๋อพี่เดียได้ยิง
โอ้พี่เดียชนะพี่เดียได้ยิงก่อนครับ
พี่เดียยิงก่อน
พี่เดียบรรจุกระสุนเลย
หลายเม็ด เอาหลายๆเม็ดนะเอาทั้งหมดเลย
หมดเลยหมดเลย12
ทั้งหมด12ลูกนะครับ
ใส่รอเลยไหมคะที่รัก
นี่เดี๋ยวพี่เบียมใส่ไปได้เลยครับแต่ว่าอย่าเพิ่งยิงนะให้พี่เดียได้ยิงก่อนทั้งหมด12ลูกไดโนเสาร์มีทั้งหมด8ตัว
รอเลยรอพี่ รอพี่เดีย เอาไปพี่เอ็มเพิ่งพี่เดียจะเริ่มแล้ว รอ
ให้พี่เดียยิงเลย
เอาใช่นั่ง เอ้ยหนึ่ง
โอ้ยไม่ล้มครับ ไม่ล้ม โอ้ยไปแล้ว1ตัว
โอ้ยสอง
โอ้ย 2 โอ้พี่เดียแม่นมาก
โอ้ย สาม โอ้
3ตัวแล้วโอ้โหกี้โดนนะแต่ไม่ล้ม
โอ้สี่
โอ้ย 4
สองเข้าทีมชาติเลยว้าวห้า
โอ้โห 5
หก
6อีก2ตัว ตัวสุดท้าย หมดโอ้โห
หมดโอ้โห
พี่เดียสุดยอดมากเลยครับ12ลูกล้มไป7ตัว
หนูแพ้แน่เลย
นี่เหลืออยู่ตัวเดียวเอง มาต่อไปเราจะมาดูพี่บีเอ็มนะครับดูว่าจะยิงของพี่เดียล้มได้กี่ตัวมาเริ่มเลย
นี่ละ
โอ้ยไม่โดนครับ
เฮ้ย
พี่บีเอ็มเล็งดีๆโอ้ย 1 แล้ว
หนึ่ง สอง
2
หมดยังเนี่ย
ยังนี่ยิงไปกี่ลูกเอง โดนไป2ตัวเองครับ
เฮ้ยพี่เบียร์ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่เบมแพ้แล้วเนี่ย เฮ้ยโดนตัวเดิม
หมด
2ตัวเองโอ้โห
หมดได้สองตัว
พี่เดียทำไปต้อง 7 ตัว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาให้พี่เบียมแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับดูว่าคราวนี้จะลงได้กี่ตัวนะ แล้วตะกี้พี่เดียยิงได้
เจ็ด
7ตัวไม่รู้ว่าพี่เดียฟุกหรือเปล่าคราวนี้เราย้ายฝั่งกันแล้วมาดูว่าจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับมาพี่เบียมยิงก่อนเลย อุ้ย 1แล้ว
หนึ่ง
อุ้ย 2อุ้ย3เกี่ยวกับฝั่งป่ะครับเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยโดนนะแต่ไม่ล้ม้
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ
3ตัวเอง
สามตัวสามตัว
อุ้ยเหมือนจะโดนนะแต่ไม่ล้มอุ้ย4
อีกนิด
หมดแล้ว
หมดยังโอ้ได้ 4ตัวนะครับ
อ๋อได้สี่ตัว
อันนี้ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ
อ่า
มาเดี๋ยวเราต่อไปมาดูตาพี่เดียบ้างนะครับ
โอเคโอเค
มาพี่เดียยิงเลยครับ โอ้พี่เดียเล็งอย่างดี โอ้ยไม่โดนแล้วเปลี่ยนโอ้ยกระเด้งไปเลยตัวหนึ่ง
เกือบแล้วนะ
โอ้ยตะกี้เกือบล้มอีกตัวหนึ่ง อุ้ย
สองสองสอง
2 แล้ว อุ้ยเหมือนจะโดนนะแต่ไม่ล้มนะครับอุ้ย3
โอ้ย อีกนิดเดียว
ยังไม่นับ
จริงๆต้องถือว่านับนะถ้าล้มอย่างนั้นแล้วอ่ะ
อ่ะ สาม
หมดยังครับ
ใกล้แล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้ได้3ตัว พี่บีมบอกเกี่ยวกับฝั่งเหรอ
ใช่
ใช่เปล่ามันอยู่ที่ความแม่นนั่นแหละมาต่อไปคราวนี้ตาระหว่างหมอมะกับน้องปอเช่
<laughs>
<laughs> มาใครจะเริ่มก่อนครับ
ให้ปอเช่
ยังยิงยางก็เป่ายิงฉุบก่อน
ให้ปอเช่เลย
ให้ปอเช่เลยใช่ไหม
โอเค
มาปอเช่ยิงเลย12ลูก โอ้ยกระเด็นออก <laughs> กระเด็นออกมาจากทางออกเลยครับ <laughs> ยิงไปแล้วลูกหนึ่งยังไม่โดนนะอุ้ย
โอ้ย
ปอเช่ยิงโดนตัวหนึ่ง
ไม่เก่งอ่ะ
อืม
ยิงต่อเลยครับ
โอ้ย
โอ้ยสปริงแข็งอยู่นะน้องปอเช่จะกดไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะ
อ่า
ยิงเลยครับยิงได้ไหม อุ้ยโดนตัวเดียวอยู่นะ ยิงเลยครับปอเช่ อุ้ยเกือบโดนตะกี้เกือบล้ม
ไหวเปล่า
<laughs> ยิงลำบากมาก
อันเดียวถือว่าเก่งแล้วนะ
ใช่
ยิงอีกครับยังมีลูกกระสุนอยู่
ไม่ต้องออกแรงไงนี้อ่ะ
โอ้ย สองแล้วว่ะ ต่อเลย อุ้ย หมดยัง โอ้ยยังอุ้ยลูกกระสุนดิ้นเลยอ่ะ สองตัวสองตัว หมดยังครับ
กดไม่เข้าแปลว่ามัน
หมดแล้วเปล่า
หมดยัง
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไหนพี่เบมช่วยน้องช่วยน้องปอเช่กดเลย
สีส้ม
อุ้ยไม่โดน หมดยังครับ
ยังไม่หมด
อุ้ยโดนนะไม่ล้ม
เกือบเกือบเกือบ
โอ้ สามตัวหมดยังครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้โหปอเช่ยิงโดนสามตัวเจ๋งมาก
มากเลยอ่ะครั้งแรกอะพี่
มันไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะดูดิ
หมามาจะแพ้เปล่าเนี่ย
ยิงโดนแค่สองลูกเอง
พี่เบมยังยิงโดนแค่สองสามตัวเหมือนกันนะ
โอ้สุดยอดมากเลยเช่
ตอนนี้นะคะพี่บีเอ็มนะครับจะเป็นคนถ่ายนะครับจะให้ป๊าป๊านะครับแข่งกับมาม่านะคะ
มาเดี๋ยวคราวนี้ป๊าป๊าจะลงมาแข่งกันเองบ้างนะครับ
ใช่
อันนี้ให้ใครเริ่มก่อนครับไปยิงฉุบดีกว่ามา ยางยิงยาง
ป๊ามาเริ่มก่อน
มายิงเลยครับ
ไม่เป็นไร
โอ้โหเขามีลงกระถาง
ป๊าป๊างงเลย
จะยังหนึ่งสองสาม
โอ้ย ไปหนึ่งแล้วว่ะ สองแล้วว่ะ โอ้ยไม่โดนแล้ว
ทำไมไม่ โดนอ่ะ ไปหน่อยสิ
โอ้ยสามแล้ว
เอ้ ยสาม
อะไรเนี่ย
โอ๊ย
ป๊าจะแพ้ไหมเนี่ยอย่าล้มอย่าล้ม โอ้ยสี่แล้ว
เอ้ยสี่
โอ้ย
ห้า
อะไรเนี่ย
หมดแล้ว
ห้า
โอ้
อันเลยห้าอันนี่
ห้าตัวเลยนะครับหมาม้ายิงได้นะ
ใช่
แต่ว่าเหลือสาม
ตอนนี้นะครับเป็นตาของป๊าป๊ายิงแล้วนะครับ
มาเดี๋ยวป๊าจะแข่งบ้างแล้วนะคราวนี้ดูว่าจะแพ้หมาม้าหรือเปล่านะ
มาหมาได้ห้า
ใช่
หมาม้าได้ห้าตัวเลยเริ่มแล้วนะครับ
หนึ่ง
อุ้ยหนึ่งแล้ว
อุ้ย หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
สอง อุ้ยไม่ล้ม อุ้ยไม่ล้มอ่ะ สาม อุ้ย อุ้ยไม่โดน อุ้ยไม่ล้ม อุ้ยไม่ล้มอ่ะโอ้โหมันขี้โกงมั้ยเนี่ย
เออเห็นไหมบอกเอ้ยที
โอ้ย หมดแล้วสี่ตัว
ใช่
วันนี้เราก็ได้เล่นแข่งยิงไดโนเสาร์กันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ
ใช่สนุกมาก
ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะแต่สนุกนะครับเนี่ย
สนุกจริงๆ
เล่นได้เป็นครอบครัวเลยนี่ให้พี่เดียมาร่วมเล่นด้วย
ก็จะแบบให้มี สี่ด้าน แล้วก็แบบขยายกว่าวันนี้ก็ยิง
โอ้โห ถ้าเกิดมีสี่ปืนนี้มันจะยิ่งมั่วเลยครับสนามต้องใหญ่กว่านี้ไง
นี่แบบนี้นี่ก็แบบนี้แล้วก็ยิบบาบา
ใช่จะได้ใหญ่
<laughs> นี้เด็กก็เล่นได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะเพราะว่าสปริงเวลาใส่ลูกเข้าไปมันจะแข็ง
ใช่เพราะก่อนแล้วลูกอาจจะเด้งก็ได้
ต้องปลายิงก็ต้องอย่าเอาหน้าไปอยู่ตรงนี้ด้วยนะบางทีกระเด้งออกมาทางด้านนี้นะ อาจจะโดนตาได้เอาเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BM and Porsche นะคะ
BM and Porsche นะครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊าย
บ๊ายบาย
ย